ตอนนี้เราอยู่สำเพ็งเอ้ยไม่ได้มาซื้อของนะ
อ่า มา
แต่มากิน
เปรี้ยวน้อยมันได้เลยนะเนี่ย
อุ้ยเธอเฮ้ยเอาอะไรกินบ้าง
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
เอาโกโก้ค่ะ
ข้าวเผือกหอม
โกโก้เผือกหอมชาเขียวสามแก้ว น่ารัก ถ้ามาสำเพ็งต้องมาทานสิบบาท อืม อืมเค็มจนเจ้มจนมาก
นี่เผือกหอมนะ
อันหนึ่งเป็นเผือก
เผือกหอม
พอแล้วพอแล้วโอไฟ
ไม่เมื่อกี้ฉันแค่แกล้งอย่างเงี้ย เหมือนดูดเยอะไหม
อืมหมดแก้ว
เห็นไหม ฉันแค่อยากทดสอบความรักไงว่ามันจะยอมไหม
นี่
ปรากฏว่า ด่า ด่า ฉันจ้า เนี่ย คนเราอ่ะ มันคบกันไม่ได้นานหรอก
ลาบูลาบู
ผมชอบไก่หนึ่งไก่เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อื มอืมคุณพ่อ
อะไรนะ
ห่อนห่อแหนม
เออเออ
เจอห่อแหนม
พ่อ
ห่อนห่อนเออบาร่าเนี่ยอะไรข้าวเหนียว เออ
เอาน้องมาแล้วน้องทอดแล้ว
น้องน้องน้องเอาไปเอาไปเหมือนไม่กินเหรอโซโล่ปึ้ง